สวัสดีครับ ให้บริการเสร็จอีกบ้านแล้วครับผม เดิมทีเจ้าบานนี้เปิดปิดยากมากเลยนะ ฝืดมากเลยครับ เวลานี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่เลยนิ้วก้อยเช่นเคยเลย ถ้าซ่อมแล้วนิ้วก้อยดันไม่ไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับผมเอานิ้วก้อยดึงนะ อุปกรณ์เนี่ยผมรับประกันให้10 ปีด้วยครับผม ถ้าไม่ลื่นตามนี้เนี่ยให้ผมกลับบ้านได้เลย ผมซ่อมให้ฟรีๆเลยครับ สังเกตนิ้วก้อยนะครับ ช่างสองต้องนิ้วก้อยดัน แล้วก็รับประกัน10 ปีนะครับ เราไม่ได้ซ่อมผ่านๆนะ เรารับประกันอุปกรณ์ให้10 ปีครับผม ดูลื่นสิ อีกนิดนึง <laughs> นี่ครับ นิ้วก้อยดึงเลยครับ นิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยดึงเลย นิ้วก้อยอีกทีหนึ่งครับ ระวังลื่นไปข้างบ้านก็พอครับ <laughs> ครับผม ตามที่เรียนให้ทราบบ่อยๆเลยครับผม ถ้าซ่อมแล้วเนี่ยนิ้วก้อยดันไม่ไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์เลย แล้วก็รับประกันอุปกรณ์ให้10 ปีสำคัญตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ